ข้อ 10 ครับ ข้อ 10 เนี่ย ให้เพดิกรีมาให้นะครับ เพดิกรีมาให้อย่างนี้แล้วก็ให้เราวิเคราะห์ครับว่าการถ่ายทอดลักษณะของโรคแบบนี้เนี่ยมันคือการถ่ายทอดผ่านการควบคุมแบบไหนครับโอเคนะครับเป็นแนวโจทย์พื้นฐานเกี่ยวกับเพดิกรีเลยนะ สัญลักษณ์ก็ตามที่เขาบอกให้เลยครับถ้าไม่มีการแรงเงาเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นโรคใช่ไหมสี่เหลี่ยมคือผู้ชายวงกลมคือผู้หญิงนะครับพื้นฐานทั่วไปนะโอเคครับเรามาดูครับว่าเราจะวิเคราะห์ยังไง choice แรกครับบอกว่าลักษณะที่ควบคุมโดยยีนบนโครโมโซม Y โอเคครับถ้าเกิดว่าโรคเนี่ยครับมันอยู่บนโครโมโซม Y นะถ้าพ่อไม่เป็นโรคลูกชายจะต้องไม่เป็นโรคครับเพราะว่าโครโมโซม Y เนี่ยถ่ายทอดครับผ่านเพศชายในแต่ละรุ่นใช่ไหมสมมติว่านี้ครับพ่อไม่ได้เป็นโรคใช่ไหม โครโมโซมนะครับอันนี้เป็นโครโมโซมเพศใช่ไหม X กับโครโมโซม Y ครับ ลูกชายจะได้รับโครโมโซม Y จากพ่อครับอันนี้เนี่ยคือโครโมโซม Y ปกติครับที่ไม่ได้เป็นโรคนะถ้าพ่อเนี่ยไม่ได้เป็นโรคครับโครโมโซม Y ที่พ่อถ่ายทอดให้ก็ต้องเป็นโครโมโซม Y ที่ไม่ได้ก่อโรคอะไรครับลูกชายเนี่ยไม่ควรจะเป็นโรคครับจริงไหม ถ้าเกิดว่าโรคนะครับอยู่บนโครโมโซม Y แล้วพ่อไม่เป็นโรคดังนั้นลูกชายที่รับโครโมโซม Y จากพ่อโดยตรงเนี่ยก็ไม่ควรจะเป็นโรคด้วยครับอันนี้ก็ถือว่าผิดเลยนะครับมองง่ายๆอย่างนี้เลยนะถ้าเป็นโครโมโซม Y นะครับพ่อไม่เป็นโรคลูกชายก็ต้องไม่เป็นโรคถ้าพ่อเป็นโรคลูกชายก็ต้องเป็นโรคครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ได้นะข้อนี้ก็ผิดชัดเจนครับ โอเคนะครับต่อมาครับเรามาดูอีกอันหนึ่ง choice 2ครับ choice 2บอกว่าเป็นลักษณะเด่นที่ควบคุมโดยยีนบนโครโมโซม X โอเคครับ คราวนี้มาดูที่โครโมโซม X นะครับลักษณะเด่นบนโครโมโซม X ใช่ไหมหมายความว่าถ้าเกิดว่านี้นะครับ เป็นอัลลีลเด่นนะ A ใหญ่ครับเป็นอัลลีลเด่น ในเพศหญิงนะครับถ้าเกิดว่าเป็น X A ใหญ่นะครับกับอันนี้ เป็นเฮโทรไซกัสแบบนี้ครับแค่นี้ก็เป็นโรคแล้วครับอันนี้นะครับในกรณีที่ตัวอัลลีลก่อโรคเนี่ยครับเป็นอัลลีลเด่นนะอันนี้นะครับอัลลีลเด่นเนี่ยเป็นตัวก่อโรคครับมีแค่ตัวเดียวเนี่ยก็สามารถเป็นโรคเลยนะแต่นะครับในกรณีของแม่เนี่ยครับตรงนี้นะ แม่ตรงนี้ครับสามารถเป็นเฮโทรไซกัสหรือว่าโฮโมไซกัสก็ได้นะครับเฮโทรไซกัส ก็เป็น A ใหญ่ใช่ไหมอีกอันนึงก็เป็น A เล็กครับหรือว่าเป็นโฮโมไซกัส dominant อย่างนี้ก็ได้ครับ โอเคนะครับอันนี้ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเป็นโรคเหมือนกันนะแต่ของพ่อนี่ชัดเจนครับพ่อมีโครโมโซม Y ใช่ไหม โครโมโซม X แท่งเดียวที่มีอยู่เนี่ยต้องเป็นอัลลีลด้อยนะครับเพราะพ่อไม่ได้เป็นโรคนะโอเคนะครับของพ่อแม่เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะเราก็มาวิเคราะห์นะครับตามลักษณะการทำโจทย์เพดิกรีเลยครับดูว่าจุดที่มันทำให้ย้อนแย้งเนี่ยคือจุดไหนนะ มาวิเคราะห์ครับที่ลูกชายคนแรกตรงนี้ครับคนนี้เป็นโรคครับแสดงว่าต้องได้รับ A ใหญ่มาจากแม่ครับ โครโมโซม X นะครับที่เป็นอัลลีลเด่นเนี่ยได้มาจากแม่ครับก็เป็นไปได้ครับไม่ว่าแม่จะเป็นเฮโทรไซกัสหรือว่าโฮโมไซกัสนะให้อัลลีลเด่นแก่ลูกได้ทั้งหมดเลยครับ อันนี้ไม่มีการแย้งนะครับ มีความเป็นไปได้อยู่ ทีนี้มาดูที่ส่วนของลูกสาวครับ ลูกสาวปกติเป็นไปได้ไหมครับ ลูกสาวปกติก็เป็นไปได้ครับ ถ้าเกิดว่าแม่เนี่ยคนนี้นะครับเป็น heterozygous ก็มีโอกาสครับที่ลูกสาวเนี่ยจะเป็นปกติครับ เพราะว่าได้อัลลีลด้อยเนี่ยมาจากแม่ครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าพ่อเนี่ยก็ให้อัลลีลด้อยเหมือนกันครับ ให้ได้แต่อัลลีลด้อยตรงนี้นะ โอเคครับ ลูกสาวปกติก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ความเป็นไปได้ครับ ต้องเป็น recessive นะครับ ถึงจะไม่เป็นโรค ทีนี้ลูกสาวครับที่ไม่เป็นโรคเนี่ยก็แต่งงานนะครับ กับผู้ชายจากตระกูลอื่นใช่ไหมอันนี้ก็เป็น A ใหญ่แล้วก็ Y ครับ เป็นจีโนไทป์แบบนี้ได้เท่านั้นนะครับ ถึงจะไม่เป็นโรคนะ ทีนี้แต่งงานกันครับ โอกาสที่เกิดลูกเป็นโรคเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมครับ ในเมื่อจีโนไทป์เป็นอย่างนี้ครับจีโนไทป์เป็นอย่างนี้นะ โอกาสที่จะมีลูกเนี่ยครับที่เป็นโรคเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ อย่างลูกชายคนนี้ก็ถือว่าเป็นการแย้งแล้วครับ เพราะว่า A ใหญ่เนี่ยครับมันไม่มีครับทั้งจากพ่อแล้วก็จากแม่เลยนะครับ และคนนี้เนี่ยดันมาเป็นโรคนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการแย้งแล้วครับ ไม่มีทางนะครับที่จะมีอัลลีลเด่นเนี่ยตกมาถึงรุ่นลูกรุ่นนี้ได้แล้วครับโอเคนะครับ เราก็เห็นจุดแย้งแล้วครับ ดังนั้น choice 2เนี่ยก็ถือว่าผิดนะโอเคนะครับ หลักการทำเพดิกรีนะครับ จริงๆอยากแนะนำให้ทำตรงไปตรงมาอย่างนี้นะ พยายามฝึกทำให้คล่องครับ พอทำคล่องแล้วเนี่ย เราสามารถคิดวิเคราะห์แบบนี้ได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะแม่นยำมากขึ้นด้วยนะ มาดู choice 3ครับ choice 3บอกว่าเป็นลักษณะด้อยที่อยู่บนโครโมโซม X คราวนี้อัลลีลก่อโรคเป็นอัลลีลด้อยครับ จะเป็นโรคได้นะครับ ก็ต้องเป็น recessive เท่านั้นใช่ไหมอันนี้นะครับถึงสามารถเป็นโรคได้นะ ถ้าเป็น heterozygous เป็นไงครับ heterozygous เนี่ยเป็นแค่พาหะนะครับ คราวนี้ heterozygous ยังไม่เป็นโรคนะ เป็นแค่พาหะครับ เราก็สามารถบอกจีโนไทป์ของแม่ได้นะครับว่ารุ่นแรกตรงนี้ครับ จะต้องเป็น recessive ครับถึงจะเป็นโรคได้นะ ของพ่อก็บอกให้ชัดเจนได้ครับเพราะพ่อเนี่ยมีโครโมโซม Y อยู่ใช่ไหมจะเป็นโรคหรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับโครโมโซม X แท่งเดียวที่มีอยู่ครับ อันนี้พ่อไม่เป็นโรคแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นอัลลีลเด่นครับจีโนไทป์ชัดเจนนะครับ กรณีแบบนี้นะ เราก็มาดูครับว่าจุดแย้งอยู่ตรงไหนครับ รุ่น 2 ตรงนี้นะครับ ลูกชายเป็นไงครับ ลูกชายเป็นโรคใช่ไหมอันนี้เป็นไปได้แน่นอนครับ ได้รับอัลลีลด้อยเนี่ยมาจากแม่ครับ แล้วก็โครโมโซม Y ครับจากพ่อนะ อันนี้ก็ต้องเป็นโรคแน่นอนครับ กรณีแบบนี้นะครับ ลูกชายเนี่ยจะต้องเป็นโรคเสมอนะครับ เมื่อแม่เนี่ยครับเป็นโรคอยู่นะ ถ้าแม่เป็นโรคนะครับ ยังไงก็ตามครับ ลูกชายทุกคนจะต้องเป็นโรคครับ เพราะว่าลูกชายเนี่ยได้โครโมโซม X มาจากแม่เท่านั้นใช่ไหมแล้วแม่เนี่ยครับมีแต่อัลลีลด้อย แบบนี้ลูกชายจะต้องเป็นโรคเสมอนะโอเคนะครับ ส่วนลูกสาวเป็นไงครับ ลูกสาวเนี่ยทั้งหมดตรงนี้นะครับ จะเป็นแค่พาหะเท่านั้นครับ กรณีนี้นะครับ ลูกสาวก็เป็นได้แค่กรณีเดียวนะก็คือเป็นได้แค่พาหะเท่านั้นครับ เพราะแม่เนี่ยจะให้อัลลีลด้อยมาใช่ไหมแต่ลูกสาวก็จะได้อัลลีลเด่นมาจากพ่อครับ กลายเป็นว่าลูกสาวทุกคนเนี่ยจะเป็น heterozygous เป็นแค่พาหะนะครับ โอเคนะ เสร็จแล้วก็มาดูครับ ลูกสาวคนนี้ไปแต่งงานใช่ไหม ผู้ชายคนนี้ครับก็เหมือนกับรุ่นพ่อคนนี้นะครับ ก็คือจะเป็น อัลลีลเด่นอยู่กับโครโมโซม Y ครับ ไม่เป็นโรคนะ ทีนี้ผลที่เกิดขึ้นเป็นไงครับ ในเมื่อผู้หญิงคนนี้นะครับเป็น heterozygous แต่งงานนะครับกับผู้ชายที่ปกติตรงนี้ครับ โอกาสได้ลูกชายนะครับ ลูกชายเนี่ยมีโอกาสนะครับ จะเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคก็ได้ครับโครโมโซม Y จากพ่อใช่ไหมและจะเป็นโรคหรือเปล่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโครโมโซม X ครับ แม่เป็นพาหะครับ แสดงว่ามีโอกาสให้นะครับ ทั้งอัลลีลก่อโรคแล้วก็อัลลีลที่ไม่ก่อโรคครับ แสดงว่ากรณีนี้เนี่ยอาจจะรับอัลลีลก่อโรคมาก็ได้ครับ อันนี้ถือว่าไม่แย้งนะ เป็นไปได้ครับ ส่วนลูกสาวครับ ลูกสาวเป็นไงครับ ลูกสาวก็เป็นปกติแน่นอนครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยก็ได้รับอัลลีลเด่นมาจากพ่อครับ ส่วนของแม่เนี่ยครับจะเป็นอะไรก็ตามครับ ลูกสาวเนี่ยก็ไม่เป็นโรคอยู่ดีนะ เต็มที่ก็เป็นได้แค่พาหะครับ อันนี้ยังไงก็ได้นะ ส่วนลูกชาย ลูกชายก็อาจจะไม่เป็นโรคก็ได้ครับ เพราะโครโมโซม Y เนี่ยได้จากพ่อใช่ไหมส่วนแม่เนี่ยอาจจะให้อัลลีลเด่นหรืออัลลีลด้อยก็ได้ ถ้าให้อัลลีลเด่นเนี่ยก็ไม่เป็นโรคครับ อัลลีลด้อยก็เป็นโรคนะเห็นไหมมีโอกาสนะครับทั้งเป็นโรคแล้วก็ไม่เป็นโรคเลยครับ กรณีนี้จะเห็นว่าไม่มีการแย้งสักจุดเลยนะครับ ข้อ 3 ถือว่าเป็นไปได้ครับ โอเคนะครับตอบ choice 3เลยก็ได้ครับ อันนี้ไม่มีจุดแย้งเลยนะ เราลองมาเช็คนะครับ ตัวอื่นบ้างนะ มาดู choice 4ครับ choice 4เนี่ยให้เป็นโครโมโซมร่างกายนะครับ เป็น autosomal นะ เป็นอัลลีลเด่นที่อยู่บนโครโมโซมร่างกายครับ autosomal dominant แสดงว่าจะเป็นโรคเนี่ยก็จะต้องเป็น A ใหญ่นะครับ ต้องมีอัลลีลเด่นตรงนี้อยู่นะ เป็น A ใหญ่ A ใหญ่หรือว่า A ใหญ่ A เล็กก็ได้ครับสำหรับการที่จะเป็นโรค โอเคนะครับ autosomal dominant เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอัลลีลก่อโรคเนี่ยมันคืออัลลีลเด่นครับ คราวนี้เพศไม่เกี่ยวแล้วนะครับ เพราะว่า ลักษณะเนี่ยครับยีนเนี่ยมันอยู่บนโครโมโซมร่างกายนะ โอเคครับ ของกรณีพ่อเนี่ยครับก็คือต้องเป็น A เล็ก A เล็กครับต้องเป็น recessive ถึงไม่เป็นโรคนะ ส่วนแม่จะเป็น A ใหญ่ A เล็กก็ได้หรือว่าเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ก็ได้ครับ ทีนี้มาดูครับลูกชายเป็นไง เพศไม่เกี่ยวนะครับ ดังนั้นอันนี้ข้อปกติเลยครับ ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้ครับลูกชายคนนี้เนี่ยเป็นโรคแสดงว่าได้รับ A ใหญ่มาครับ ก็ตรงไปตรงมาครับ แม่มี A ใหญ่อยู่จริงนะ จะเป็น heterozygous หรือว่า homozygous เนี่ยยังไงก็ได้รับ A ใหญ่มาจากแม่นะ อันนี้ครับถือว่าเป็นไปได้ครับ ไม่มีการย้อนแย้ง แต่ในกรณีของลูกสาวตรงนี้เป็นไงครับ ลูกสาวตรงนี้ก็ถือว่าถ้าแม่นะครับเป็น heterozygous ครับเป็น A ใหญ่ A เล็กนะ อันนี้ก็มีโอกาสครับที่ลูกสาวเนี่ยจะไม่เป็นโรคได้ครับ เพราะลูกสาวได้รับ A เล็กมาจากแม่ครับ แล้วก็แน่นอนว่าได้รับ A เล็กอีกอันเนี่ยมาจากพ่อ อันนี้ก็มีโอกาสเป็น recessive แล้วก็ไม่เป็นโรคได้อยู่นะครับโอเคนะ คนนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าแม่นะครับเป็น heterozygous เนี่ย อันนี้ถือว่าไม่แย้งกันครับ เป็นไปได้นะครับ กรณีที่แม่เนี่ยเป็น heterozygous นะ ต้องเป็น heterozygous เท่านั้นนะครับ ทีนี้มาดูครับ ลูกสาวคนนี้ไปแต่งงานครับ recessive คนนี้นะ ไปแต่งงาน ซึ่งแน่นอนครับว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่เป็นโรคใช่ไหมก็ต้องเป็น recessive เท่านั้นครับ recessive แต่งกับ recessive ครับโอกาสที่รุ่นลูกจะเป็นโรคเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับอันนี้อยู่ดีก็เป็นโรคครับเห็นไหมอยู่ดีก็กลายเป็นว่ามีอัลลีลเด่นขึ้นมาแสดงว่าอันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับแย้งนี่คนนี้นะต้องไม่มีใครเป็นโรคเลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครนะครับที่มีอัลลีลก่อโรคเลยครับรุ่นนี้นะครับไม่ควรจะมีใครเป็นโรคแล้วครับรุ่น3ไม่ควรมีใครเป็นโรคแล้วนะ choice 4เนี่ยครับก็เลยผิดนะ คราวนี้มาดูกรณีของ choice 5ครับ choice 5บอกว่าเป็นลักษณะด้อยที่อยู่บนโครโมโซมร่างกายเป็นอัลลีลด้อยนะครับบนโครโมโซมร่างกายนะอัลลีลด้อย แสดงว่าจะเป็นโรคได้นะครับอัลลีลก่อโรคนี่คืออัลลีลด้อย A เล็กครับเป็นโรคได้ก็ต่อเมื่อเป็น recessive เท่านั้นครับถึงจะเป็นโรคได้นะ เราก็ระบุครับของแม่เนี่ยได้ครับว่าเป็น A เล็ก A เล็ก แต่ของพ่อไม่เหมือนกับกรณีของโครโมโซมเพศนะครับของพ่อเนี่ยยังระบุให้ชัดไม่ได้ครับว่าเป็น heterozygous หรือว่า homozygous นะ ต้องมาดูผลของรุ่นลูกครับอันนี้จะต่างจากโครโมโซมเพศนิดนึงนะครับอาจจะยังบอกของพ่อชัดเจนไม่ได้ครับ เรามาดูครับลูกชายเนี่ยเป็นโรคครับถ้าลูกชายเป็นโรคได้เนี่ยอันนี้สามารถบอกได้เลยครับว่าพ่อเนี่ยต้องเป็น heterozygous เท่านั้นนะครับลูกชายคนนี้ถึงสามารถเป็น recessive ได้ครับเพราะว่าได้รับ A เล็กเนี่ยมาจากแม่ใช่ไหม แล้วกรณีครับที่ได้รับ A เล็กจากพ่อได้เนี่ยพ่อต้องเป็นพาหะหรือว่าต้องเป็น heterozygous เท่านั้นครับ โอเคนะก็ตัดกรณีที่เป็น homozygous dominant ออกไปครับ ได้แล้วนะครับอันนี้นะแล้วก็ลูกสาวครับลูกสาวก็จะเหลือแค่กรณีเดียวครับก็ต้องเป็นลักษณะของพาหะเท่านั้นครับถึงจะไม่เป็นโรคนะได้รับ A เล็กจากแม่ใช่ไหมแล้วต้องได้รับ A ใหญ่จากพ่อเท่านั้นครับถึงจะไม่เป็นโรค โอเคครับจากนั้นลูกสาวคนนี้ครับไปแต่งงานนะ ตรงนี้ดูไว้นิดนึงนะครับโจทย์เขาบอกมาให้นะครับเพื่อสร้างเงื่อนไขเนี่ยให้เราสามารถตัด choice ได้ครับโจทย์บอกว่าบุคคลรุ่นที่2คนที่4ครับก็คือผู้ชายที่มาแต่งงานด้วยคนนี้นะไม่เป็นพาหะของโรคนะครับอันนี้ครับช่วยเราสามารถตัด choice แล้วก็ยืนยันได้นะครับถึงความเป็นไปได้นะในเมื่อเป็นพาหะนะครับก็จะเป็น homozygous dominant เท่านั้นครับ สังเกตข้อมูลที่โจทย์ให้มาด้วยนะครับเวลาทำแนวโจทย์พวกนี้นะต้องเป็น homozygous dominant เท่านั้นใช่ไหมแสดงว่านี้เป็นการแต่งงานกันครับของ heterozygous กับ homozygous dominant ครับ ถามว่าแบบนี้มีโอกาสไหมครับที่ลูกเนี่ยจะเป็น recessive ครับในเมื่อมีคนหนึ่งนะครับที่เป็น homozygous ครับตามที่เขาเน้นไว้นะว่าไม่เป็นพาหะก็ต้องเป็น homozygous dominant เท่านั้นครับ ในเมื่อคนนี้เป็น homozygous dominant ก็ไม่มีโอกาสนะครับที่ลูกเนี่ยจะเป็น recessive ได้ครับจุดแย้งเข้ามาที่คนนี้เหมือนเดิมครับนะไม่มีทางนะครับที่จะได้ recessive นะข้อนี้ก็เลยสามารถตัด choice ออกไปได้ครับ แต่ถ้าเกิดคนนี้เป็นพาหะเนี่ยอันนี้ยังมีโอกาสนะครับเหมือนจะเอา hetero cross กับ hetero ใช่ไหมโอกาสได้ recessive ก็มีครับแต่ว่าโจทย์เนี่ยเขาบอกข้อมูลมาให้แล้วครับเราก็เลยสามารถตัด choice 5ออกไปได้นะก็สังเกตด้วยนะครับว่าโจทย์เนี่ยให้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะโอเคนะครับข้อนี้ก็อธิบายนะครับหลักการวิเคราะห์เพดิกรีเนี่ยครับค่อยๆอธิบายให้จะได้สามารถทำความเข้าใจแล้วก็เอาไปฝึกทำต่อกันได้นะโอเคนะครับก็ตอบข้อ3ครับ สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมสอบ A level ครั้งที่จะมาถึงนี้นะครับ แล้วต้องการฝึกทำข้อสอบที่มีคุณภาพใกล้เคียงกับข้อสอบ A level ให้ได้มากที่สุด แนะนำครับ แพ็คคู่คอร์สเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญ ชีววิทยา ปี 63 และปี 64 ครับ แพ็คคู่นี้นะครับจะเป็นการเฉลยข้อสอบทั้ง 2 ปีครับ 130 ข้ออย่างละเอียด และมีการสรุปเนื้อหาเสริมไว้ให้ด้วยนะครับ ชุดนี้ครับถือว่าเป็นชุดที่คุ้มมากๆนะครับในการฝึกทำข้อสอบนะ แพ็คคู่ตรงนี้จะเป็นการเรียนผ่านกลุ่มลับ Facebook ครับ คอร์สเรียนสามารถเก็บไว้เรียนได้ตลอดนะครับ ไม่มีการหมดอายุคอร์สนะ เอกสารมีให้ดาวน์โหลดครับ ใครสนใจสามารถเข้ามาสมัครคอร์สได้ครับทาง Facebook Fanpage BioCover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะม.ปลาย หรือว่าทาง Line ID ครับ แอดมาที่ @biocover นะครับ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ